มันเลยไม่กลัวเข้ามาเซ ก็แค่เชื้อโรคร้ายๆพวกกูไม่หวั่นรวมพลังกันหน่อยเจ You say I say Thailand is number one ไทยไม่เคยแพ้ชาติใด มีคนบอกไว้ว่าไทยเราต้องชนะ แค่คนละครึ่ง มาพร้อมเราพร้อม สภาพ ปัง
เริ่มต้นจากการที่พี่พจน์ติดต่อผมมาว่าแบบว่าโดมทำเพลงให้หน่อย
อืม
อยากให้โดมกับตั้มเป็นคนร้องอะไรเงี้ยก็คุยกันคอนเซปต์ว่าแกอยากได้เพลงประมาณไหนแกบอกว่าอยากได้ทันสมัยทันสมัยหน่อย
นะ
สมัยใหม่หน่อยรู้สึกว่ามันมีแรปมีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีท่อนฮุกแล้วเราก็คิดถึงหนังว่ามันคือแหกโควิดปังปุริเย่แล้วมีแม่หญิงลี
อ่า อืม
มหาเทวีเจ้าซึ่งคำที่ติดปากเขามันคือ OK นัมเบอร์วัน
อ่า
ปังปุริเย่ OK นัมเบอร์วันมันคล้องจองกันอยู่พอดีอ้าวก็เอาคำนี้มาทำฮุกเลย
ปังปุริเย่ โอเค number one ปังปุริเย่ ไปแหกโควิดกัน ปิดแล้วก็เปิด เปิดแล้วก็ปิด คลายแล้วก็ล็อกแล้วก็ล็อกแล้วก็คลาย ฉีดเข้าไปเถอะฉีดเข้าไปอีก ฉีดกันให้ครบครบจบแน่โควิด พอกันที่
มีเวอร์ชันแรกปุ๊บแกบอกว่าอยากได้สามช่าอ่ะกูก็ทำสามช่าให้ปุ๊บ
อ่า
พอสักพักสามช่าปุ๊บ มันยังไม่ได้คำมันยังไม่ใช่อ่ะแก้เนื้อจากสามช่าอ่ะแก้ให้ปุ๊บ
ปึ๊บ ดนตรีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเหลือยัดเนื้อคำว่าสภาพกับตาชแต่เชื่อไหมพอแบบมานั่งฟังกันจริงๆอ่ะพอยัดเข้าไป
สภาพ
เฮ้ยแม่งลงตัวว่ะ
มันลงตัวใช่มันจะ
ดี และตอนร้องไม่ได้ร้องเป็นตั้มวราวุธจริง
อืม
ร้องเป็น character ตัวละครมันถึงออกมาได้เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
ความแบบสภาพ โอ้อะอย่างเงี้ย
แล้วทำหน้าอย่างนี้จริงๆตอนหลังคือทำหน้าอย่างนี้เลยแบบ
ปากเบี้ยวหมดถ้าไปถ่ายเบื้องหลังอะคือว่านี่ร้องเสร็จก็คือเก่ง เอา
เออใช่
ใส่เต็มจริงๆปังปุริเยะ
ปังปุริเย่ เย่เย่เย่ โอเค number one
ปังปุริเย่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 โอเค number one ปังปุริเย่ ไปแหกโควิดกัน ปังปุริเย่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 โอเค number one ปังปุริเย่ ไปแหกโควิดกัน ตัสมาคาอิโด ปังปุริเย่ ไปแหกโควิดกัน ตัสมาคาอิโด